เพื่อนๆเคยคิดไหมคะว่าการลาออกครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเมื่อไหร่ การลาออกครั้งสุดท้ายที่บีพูดถึงเนี่ยนะคะมันก็หมายถึง การลาออกจากสิ่งที่ เป็นงานที่เราไม่ชอบหรืออาจจะเป็นการลาออกจากสิ่งที่เราไม่ชอบทำแล้วมันทำให้เราได้เปลี่ยนไปทำสิ่งที่เรารักนะคะอาจจะเป็นงานหรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้นะแล้วเพื่อนๆจะไม่รู้สึกว่าเป็นการทำงานอีกต่อไปเลยค่ะเพื่อนๆจะรู้สึกสนุกแล้วก็จะรู้สึกมีความสุขในทุกๆวันเลยตอนที่บีทำงานประจำอยู่นะคะงานสุดท้ายก่อนที่บีจะมาเป็น เจ้าของธุรกิจล่าสุดนะคะคือบีเป็นเจ้าของธุรกิจหลายรอบมากนะคะเป็นแล้วก็กลับไปทำงานแล้วก็ออกมาเป็นแล้วก็กลับไปทำงานอย่างนี้นะคะ ก็งานสุดท้ายที่บีทำเนี่ยนะคะมันมีเหตุการณ์สำคัญอันนึงเกิดขึ้นในชีวิตของบีนะคะก็คือคุณยายของบีเสียค่ะแล้วพอบีได้รับโทรศัพท์เนี่ยนะคะแจ้งข่าวว่าคุณยายเสียแล้วนะคือท่านก็แก่มากแล้วล่ะพอได้รับรู้ข่าวมันก็ไม่ถึงกับร้องไห้นะคือเราก็เสียใจแหละ แล้วพี่หัวหน้าค่ะก็เดินเข้ามาพอดีบีก็เลยแจ้งว่าพี่หัวหน้าคะ คือคุณยายของบีเสียค่ะบีขอลานะคะ พี่หัวหน้าเขาก็ถามบีนะคะว่า แล้วเคลียร์งานเสร็จหรือยังมีอะไรค้างไหม โหได้ยินแบบนั้นนะคะ ตอนนั้นนะคือบีน้ำตาร่วงเลยนะ คือไม่ใช่เรื่องเสียใจที่คุณยายเสียนะคะแต่เรามีความคิดว่าเฮ้ย นี่คือแบบ ยายกูเสียนะโทษทีนะคะเสียงในหัวนะคะแล้วไงอะถ้างานไม่เสร็จคือกูไม่มีสิทธิ์ลาหรือไง อันนี้เสียงไม่ได้พูดนะคะเสียงในหัวของเราคือมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอะที่ ชีวิตของเราไม่สามารถจะเลือกทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำได้เราไม่สามารถที่จะ ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าตัดสินใจว่านี่คือสิ่งที่ถูกนี่คือ first priority ที่เราอยากจะทำตอนนี้แต่มันกลายเป็นว่าในอีกมุมมองหนึ่งเราต้องมีความรับผิดชอบเพื่อใครบางคนที่เราจะต้องรักษาการทำงานให้มันโอเคต่อไป ซึ่งบีไม่ได้หมายความว่าหัวหน้าบีทำผิดนะคะ บีเข้าใจเขาเลยว่ามันเป็นการที่เขาจะต้องพยายามที่จะทำให้งานของบริษัทมันรันไปได้แบบไม่สะดุดซึ่งเราจะต้องเคลียร์ตรงนั้นหรือว่าให้ใครช่วยทำต่อแต่ในมุมนึงของคนที่แบบ ความรู้สึกส่วนตัวเราแค่รู้สึกว่าถ้าเราต้องมีชีวิตอยู่แบบนั้นต่อไปมันเป็นทางที่เราอยากให้เป็นจริงๆหรอ นะคะซึ่งบีก็ได้คำตอบว่า มันไม่ใช่และมันก็ไม่เคยเป็นด้วยนะคะคือบีรู้แน่นอนว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ชีวิตที่กูต้องการตอนนั้นบีกับแฟนนะคะก็เริ่มทำธุรกิจออนไลน์นะคะ เริ่มทำมาด้วยควบคู่กับการทำงานประจำอะค่ะแล้วพอรายได้จากการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันเริ่มเยอะนะคะมันเริ่มแซงงานประจำเราก็เลยออกมาเพื่อทำธุรกิจออนไลน์เต็มตัวแล้วก็เริ่มสร้างเหมือนกับเป็นอาณาจักรของเรานะคะเป็นธุรกิจของเราขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการแล้วหลังจากนั้นบีก็ไม่ได้กลับไปทำงานประจำอีกเลยค่ะสิ่งที่บีพูดมาทั้งหมดนะคะประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงที่งานประจำหรืองานอะไรนะคะมันไม่เกี่ยวเลยประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณหาสิ่งที่คุณรักคุณชอบทำแล้วมีความสุข บวกกับการได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ถ้าคุณตั้งธงตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหรือว่าวิธีการเนี่ยเดี๋ยวมันมาเอง สิ่งที่บีอยากจะเน้นย้ำมากๆเลยนะคะ ในการแนะนำนะคะ นั่นก็คืออยากที่จะให้เพื่อนๆน่ะหาสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองถนัด แล้วสิ่งที่ตัวเองมีความสุขในการทำมันน่ะหามันให้เจอ แล้วสุดท้ายหาวิธีการทำเงินจากสิ่งที่เรารักให้ได้ ถ้าเพื่อนๆมีสิ่งเหล่านี้นะคะ สามารถทำงานที่เพื่อนๆรักได้นะ แค่นี้ชีวิตเพื่อนๆก็มีความสุขแล้วค่ะ ในทุกๆวันเพื่อนๆจะตื่นมาแบบสดชื่นมาก วันนี้พร้อมที่จะ เผชิญกับวันใหม่ อยากที่จะรู้แล้วว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรที่สนุกๆรอเราอยู่ แบบนั้นเลยล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆสามารถทำตรงนี้ได้นะ ชีวิตมีความสุขปุ๊บ เพื่อนๆก็เหมือนชีวิตมันก็สมบูรณ์แล้วอะ่ะ มันคือชีวิตมีความสุข มันดีกว่าการที่แบบบางคนที่เขามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ว่าเขายังรู้สึกไม่มีความสุข ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรแล้วรู้สึกชีวิตหมดพลังหมดไฟ คือเหมือนเรารวยมากกว่าคนที่เขามีเงินเยอะอีกนะ เพราะว่าเรารวยความสุขไง เรามีความสุขแล้ว ทุกคนเขาอยากมีเงินเพื่ออะไร เพื่ออยากมีความสุข แล้ววันนี้ถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะเริ่มทำสิ่งที่รักแล้วมีความสุขได้เลย นั่นแหละค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะรวยแล้ว มันคือความรวยที่มาจากภายใน เราอิ่มเอม เรามีความสุข อยากให้ทุกคนเจอทางที่ตัวเองรักนะคะ ชีวิตที่เหลืออยู่ก็เหมือนกับเป็นการเล่นสนุก แล้วก็รอว่าเราจะผจญภัยเจอเรื่องน่าตื่นเต้นอะไรอีก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ รู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูบีลีฟนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ